ลอตเตอรี่แผงนี้สร้างเศรษฐีมาแล้วหลายคน มาเลยครับพี่ร้อยแลกล้านร้อยแลกล้าน วันนี้รวย วันนี้รวย ฟังเสียงพ่อค้าเรียก คนให้ซื้อลอตเตอรี่เพื่อเสี่ยงโชควันนี้ ก็น่ารักดีทำให้อดที่จะ ลองเสี่ยงโชคด้วยไม่ได้ คาดว่าวันนี้น่าจะได้เป็นเศรษฐีใหม่ในตอนสี่โมงเย็น แล้วเจอกันนะครับ กองสลาก